วันนี้บุ๋มเลือกใช้โชยุตาเอโร่ค่ะ พระเอกของเมนูนี้นะคะ บุ๋มเลือกใช้แซลมอนของมารีโปค่ะ แซลมอนดองซีอิ๊วค่ะ ลองเอาไปทำทานกันดูและสร้างรายได้กันดูนะคะ เมนูสร้างรายได้ในวันนี้นะคะ บุ๋มจะมาแนะนำเมนูยอดฮิตนั่นก็คือแซลมอนดองซีอิ๊วค่ะ ซึ่งมีรสชาติน้ำดองที่เป็นเอกลักษณ์ บุ๋มเลือกใช้โชยุตาเอโร่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำน้ำดองกันเลยนะคะ วันนี้บุ๋มเลือกใช้โชยุตาเอโร่ค่ะ ซึ่งเขามีกรรมวิธีการทำแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ คงรสชาติไว้แบบต้นฉบับใช้ถั่วเหลืองแบบธรรมชาติอีกด้วย จากนั้นนะคะเราก็จะมาปรุงรสกันด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็ตามด้วยขิงนะคะ เราก็ต้มจนน้ำตาลปี๊บละลายนะคะ ไม่ต้องเดือดจนจัดนะคะ เพราะเราต้องไปทำให้เขาเย็นเพื่อที่จะราดในตัวแซลมอนค่ะ จากนั้นเราก็ไปพักให้น้ำดองของเราเย็นนะคะ พระเอกของเมนูนี้นะคะ บุ๋มเลือกใช้แซลมอนของมารีโปค่ะ ซึ่งเขามีแพคเกจจิ้งเทคโนโลยีใหม่นะคะ เรียกว่าเทคโนโลยี Skin Pack นั่นเองค่ะ ทำให้แซลมอนยังคงความสด มีเนื้อชุ่มฉ่ำ เก็บรักษาไว้ได้นานอีกด้วย ตอนนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำดองนะคะ มาใส่ในแซลมอนที่เราแล่ไว้ค่ะ แล้วก็จะโรยด้วยต้นหอมซอยค่ะ พริกซอยค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปแช่ตู้เย็นเก็บไว้ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงค่ะ แซลมอนดองซีอิ๊วนะคะ พร้อมกับเครื่องเคียงค่ะ หรือจะขายเป็นเซตอย่างที่บุ๋มเตรียมไว้ให้ก็ได้นะคะ ลองเอาไปทำทานกันดูและสร้างรายได้กันดูนะคะ